สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับผมบอยครับเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้ครับบอยนำรถยนต์ ฟอร์ดแรนเจอร์ รุ่น วายแทค นะครับกับเครื่อง4ล้อนะครับราคาขายอยู่ที่ 1,268,000 บาทนะครับเป็นสีเทานะครับมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเกียร์ออโต้ 10 สปีด bi-turbo นะครับแรงม้าอยู่ที่ 213 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้นะครับบอยแต่ง เป็นยังไงบ้างแล้วก็มีระบบของ Ford เองเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับชุดกันชนหน้านะครับบอยเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นชุดกันชนหน้าตัว F150 Spider นะครับตัวชุดช่องตรงกลางเนี่ยจะทำอักษรคำว่า Ford นะครับเป็นสีดำแล้วก็จะมีไฟ LED นะครับ3จุดนะครับเป็นสีขาวให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ด้านบนเองนะครับจะใส่สกู๊ปทรงฟิตนะครับจะมีขนาดใหญ่นะครับทำสีเดียวกับตัวรถก็สีเทานะครับแล้วก็ตัดกับสีดำด้านนะครับ จะเพิ่มลูกเล่นนะครับเป็นครีบด้านบนนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับให้กับลูกค้านะครับตัว ชายกันชนนะครับของ F150 เนี่ยจะทำเป็นสีบรอนซ์นะครับพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ6จุดนะครับเซ็นเซอร์กะระยะเซ็นเซอร์ป้องกันการชนเนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็ตัวของ F150 เนี่ยจะมีไฟ LED นะครับสีขาวเป็นไฟหรี่นะครับตัว C แบบนี้นะครับแล้วก็ชุด F150 Spider นะครับก็จะเว้าข้างหลังนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวของ Wildtrak เองเนี่ยก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ LED มาให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับบอยอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับเป็นไฟหน้า แบบคีบมัสแตงนะครับพร้อมไฟวงแหวนนะครับ ล้อมรอบนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความเป็น สปอร์ตความเท่ให้กับลูกค้านะครับพร้อมกับติดตัวครอบ ไฟหน้านะครับสีดำด้านให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็เรียกว่าด้านหน้าเนี่ยเราจัดชุดใหญ่ให้กับลูกค้าเลยนะครับ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับในส่วนของด้านข้างเนี่ย บริษัทคิวล้อนะครับขนาด6นิ้วนะตัวนี้เป็นแบบไม่มีหมุดนะครับพร้อมกับตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ได้เจาะตัวถังรถลูกค้าแต่อย่างใดนะครับใช้จุดยึดเดิมทั้งหมดเลยนะครับก็เรียกว่าไม่ทำให้รถเราช้ำนะครับแล้วก็ล้อนะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะครับปกติล้อของ Wildtrak เนี่ยจะเป็น ล้อขอบ18นะครับตัวนี้จะทำเป็นสไตล์ออฟโรดนะครับก็จะเป็นล้อขอบ16นะครับลายดอกไม้นะจะเป็นสีดำตัดขอบสีเงินนะครับแล้วก็ใส่คู่กับยางมอนเตอร์ AT3 นะครับขนาดก็จะเป็น265 70 R16 นะครับก็เรียกว่า เพิ่มความเป็นออฟโรดให้กับรถของเรานะครับ ตัวด้านข้างเองนะครับก็จะมีกระจก ขนาดใหญ่นะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะแล้วก็มาติดตั้งในส่วนของฟิล์มให้นะครับพร้อมกับกันสาดนะครับแล้วก็จะมี roll bar สีดำนะครับ ราวหลังคาสีดำนะครับ ที่มากับโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็บอยเพิ่มในส่วนของลูกเล่นนะครับก็คือสติ๊กเกอร์กราฟิกนะครับพร้อมกับเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับให้กับลูกค้าด้วยนะครับตัว Wildtrak เราเองก็จะมีบันไดข้างขนาดใหญ่มาให้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับที่อุปกรณ์ ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็จะมี roll bar เหล็กแขนยาวนะครับของ Outlander นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะจะมีไฟเบรกตัวที่3ด้วยนะครับพร้อมกับ เบ้ากันรอยในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ครอบไฟท้ายให้นะครับ แล้วก็จะมีครอบ มือเปิดด้านท้ายนะครับ แบบปลายดาบนะ แล้วก็บอยใส่ในส่วนของ กันชนหลังเหล็กนะครับของ Outlander นะครับ จะมีหูลากโอเมก้าสีแดงพร้อมตุ้มบอลนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม ตัวรถของ w i t e c เองเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ มาให้นะครับ ฝังตรงโลโก้นะครับ มาให้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวของกุญแจล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวบอยพามาชมด้านในนะครับ มาพามาชมด้านในว่าด้านในนั้นมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยจะมีกุญแจ keyless นะครับ เป็นกุญแจ keyless ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถนะครับ ตัว เบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับ6ทิศทางนะครับ พร้อมกับตัว เบาะหนังนะครับ สีดำเดินหน้าสีส้มนะครับ แล้วก็จะมี scuff plate แบบมีไฟนะครับ เบาะก็จะมีแถบตรงกลางนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ สีดำและสีส้มเหมือนกันนะครับ พร้อม cruise control แบบรักษาระยะห่างด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของคอนโซลนะครับ คอนโซลก็จะเป็นคอนโซลหุ้มหนังนะครับ สีดำหรือหน้าสีส้มเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ตัวหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ SYNC ใหม่นะครับ มีรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าใช้งานอเนกประสงค์มากๆนะครับ แอร์ก็ได้แอร์เป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยนะครับ พร้อมกับ Shift on the fly นะครับ ระบบปรับเปลี่ยนขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แบบไม่ต้องหยุดรถเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับ เบอร์บอยก็ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือว่า add ID Line เข้ามาคุยกันนะครับ วันนี้นะครับบอยฝากรถฟอร์ดแรนเจอร์รุ่น Wildtrak สีเทาคันนี้ด้วยนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ